สวัสดีครับไร่วาสนาเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็วันนี้มาดูสวนทุเรียนกันนะครับ ก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่กำทุเรียนกำลังบานดอกนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ทุเรียนอยู่ในช่วงกำลังบานดอกนะครับ เพราะว่าที่บานดอกช้า เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ให้ระบบน้ำนะครับ ก็คือเราปลูกเองตามธรรมชาตินะครับ เขาก็เลยบานดอกช้าแล้วก็ นี่นะครับ อยู่ในช่วงหางแย้นะครับ แล้วก็เริ่มติดลูกแล้วนะครับ ดูนะครับ ปีนี้รู้สึกว่าจะแล้งมากนะครับ ฝนไม่มีนะครับ ฝนทิ้งช่วงเยอะเลย ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะติดเยอะเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้มีโอกาสนะครับ เพราะว่านี่นะครับ ติดลูกแล้วนะครับ ดู โอ้โห ลูกใหญ่เลย นี่นะครับข้างบนนี้ เป็นแถวเลยนะครับ ดูนะครับ อันนี้ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ ลูกขนาดนี้อาจจะมีร่วงเลยนะครับ ติดก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าแล้งหนักๆไม่มีน้ำอาจมันก็ร่วงเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีน้ำมาดูแลลูกนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงจะเอาผลมาให้ดูกันนะครับว่าหลังจากที่ออกดอกแล้วก็ออกลูกแบบนี้แล้วมันจะให้ผลผลิตเยอะเท่าไหร่นะครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับสวัสดีครับผม